สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแจกแบบสอบถามกันที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ไปตามกันเข้าไปเลย
เออพี่มาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตอนนี้พี่กำลังศึกษาปัจจัยของวัยรุ่นที่เลือกซื้อเพลงของศิลปินนะคะ เดี๋ยวขอรบกวนน้องๆช่วยตอบแบบสอบถามพี่สักครู่ได้ไหมคะ ได้ค่ะ
รักที่เธอผ่านมา คงจะพาให้เจ็บช้ำใจ เหนื่อยและล้าเกินไป ที่จะเปิดใจให้ใครสักคน ขอแค่เพียงหนึ่งคำ คำจากใจที่ไม่วกวนหยุดความทุกข์และทุกข์
ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เอ่ออายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
พี่อยากรู้ว่าเออนักร้องที่น้องชื่นชอบตอนเนี้ยน้องชอบใครเป็นพิเศษอะคะ
ชอบวงเคลียร์
ลมหายใจเหมือนหยุดไปในห้วงนาที
เพราะอะไรถึงชอบวงเคลียร์คะ
ชอบเสียงร้องแล้วก็รู้สึกว่าทำนองเพลงเพราะดีอะค่ะ
อ่าฮะแล้วน้องคิดว่าปัจจัยไหนไหมว่าที่จะมีผลต่อการเลือกซื้อเพลงของวัยรุ่นไทยคิดว่าปัจจัยไหน
ก็ เสียงร้องแล้วก็หน้าตาศิลปินคุณภาพเสียง
โอเคค่ะขอบคุณ
ถามคำถามแรกคือน้องตอนนี้น้องชื่ออะไรครับ
อ้อม
อ้องเหรอครับแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
สิบเก้าอยู่ในกลุ่มเป้าหมายของพี่พอดีทีนี้พี่อยากจะถามว่าตอนนี้ศิลปิน ของไทยเนี่ยตอนนี้เราชื่นชอบวงไหนอยู่เอ่ย
พริกไทยค่ะ
ว่าฉันซึ้งจริงๆที่ผ่านมา รู้ไหมว่าฉันซึ้ง
สาเหตุที่ชอบเพราะอะไรครับ
เพราะชื่อเขาแล้วก็ นักร้องนำสวย
อยากจะสวยเหมือนเขา
เสียงเพราะด้วยไม่อยากสวยเหมือนเขาแล้วค่ะพี่
อ๋อ
ไม่มีโอกาส
อ๋อครับแล้วทีนี้อยากจะรู้ว่าอะไรที่มันเป็นปัจจัยที่ทำจะให้เราเลือกซื้อผลงานเพลงของเขาเนี่ยน้องคิดว่าอะไรมันเป็นปัจจัยสำคัญครับ
ปัจจัยสำคัญคือเนื้อเพลงของเขาให้ความหมายดีค่ะ บางอย่างก็แบบ แหมกำลังทะเลาะกับแฟนเนาะไปฟังเพลงของเขาโอ้ยโดน เยี่ยมเลย
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่รบกวนตอบแบบสอบถามพี่หน่อยนะคะ
ค่ะ
ตอนแรกพี่ขอทราบอายุหน่อยค่ะอายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบปีค่ะ
ก็น้องชอบนักร้องหรือนักดนตรีวงใดเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบวงไมค์อะค่ะ
ให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้
ทำไมถึงชอบวงไม้คะ
ก็วงไมค์มีเสียงเป็นเอกลักษณ์อะค่ะแล้วก็มีเสียงที่ไพเราะอะค่ะ
อ๋อแล้วน้องคิดว่าเนี่ยวัยรุ่นไทยเนี่ย เวลาเขาจะเลือกซื้อเพลงเนี่ยเขามีปัจจัยใดเป็นพิเศษไหมคะ
น่าจะเป็น
มีผลต่อการเลือกซื้อของเขา
น่าจะเป็นคุณภาพเสียงของนักร้องอะค่ะแล้วก็แบบน่าจะเป็นรวมถึงหน้าตาแล้วก็วิธีการ นำเสนอการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พร้อมไหมครับ
ครับผม
เอ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ครับ ตอนนี้ชอบวงไหนอยู่อะครับ
ตอนนี้ชอบหลายวงพี่โลโซพี่แมวพี่ป้าง
เอาหนึ่งวงครับ
แต่ใหม่ๆก็มีเล็กโทอะไรพวกเนี้ยครับ
ลืมบาดแผล รักมันบันทอนความรักมัน
เพราะอะไรถึงชอบเรโทรครับ
ไอ้โจสเปกเขาเขาคว้ากับพี่หนักในอารมณ์ของเขาแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
ก็ถือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าไม่ชอบเล็กโทก็ชอบพี่แบงค์อะไรประมาณนี้พี่แคสกำลังดัง
อ๋อ แล้วคิดว่าอะไรที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราถึงเลือกซื้อศิลปิน
แต่ว่า ปัจจัยสำคัญนั่นแหละครับมันคงอยู่ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลรสนิยมแล้วก็ จุดขายมากกว่าครับ ซึ่งตอนตอนที่ผมชอบโลโซก็คือจุดที่ผมกำลังเติบโตมาเนี่ยสิ่งที่เราสนใจตอนเนี้ยก็คือตอนนั้นมีพวกที่โลโซกำลังดังก็เลยคิดว่าจุดตรงนั้นแหละแล้วก็จุดขายเขา เป็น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 คอนเซ็ปต์ของตัวเองก็ชอบ
อ๋อ
สวัสดีครับ โอ้น้องทานโทษครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อกี้ค่ะ
น้องชื่อกี้นะครับตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบแปดย่างสิบเก้าค่ะ
อ่าครับแล้วคือพี่อยากจะถามว่าตอนนี้น้องมีศิลปินในดวงใจไหมฮะคนที่ชื่นชอบ
มีค่ะ
เอ่อเป็นเป็นใครครับ
เนอนัตโตะอะค่ะ
ร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาเมื่อฟ้าไม่เคยเป็นใจ วันที่ฝน
น็อตโตะ
ค่ะ
ทำไมถึงชอบน็อตโตะครับ
อืม เพลงเพราะอะค่ะ แล้วก็หน้าตาสวยด้วยค่ะ หนูก็เลยชอบ
อ๋อมีมีมีปัจจัยอื่นอีกไหมฮะที่ทำให้ให้น้องชอบน็อตโตะเป็นพิเศษ
หนูคิดว่าเสียงเขาเหมือนหนูอะค่ะ หนูก็เลยชอบเขาอะค่ะ
เหมือนเหมือนน้อง
ค่ะ
อ๋อฮะน้องพอจะร้องเพลงเขาได้ไหมฮะ
ร้องได้นะคะ โดยแบบ แต่ว่า ไม่อยากร้องตอนเนี้ยอะค่ะ
อ๋อโหว่าจะให้โชว์สักท่อนหนึ่ง จะเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวพี่ถามคำถามต่อไปเลยกันคือ
ค่ะ
อิทธิพลหรือว่าปัจจัยอะไรครับที่ทำให้น้องชอบน็อตโตะครับ
เออ เพลงเขาแบบ มีความหมายอะค่ะ ฟังแล้วมันก็รู้สึกดีอะค่ะ
ครับ มีมีอื่นไหมครับอย่างเช่นพวกแบบแพ็กเกจของพวกผลิตภัณฑ์หมายถึงว่าพวกแนบปกรูปของศิลปินอะไรแบบเนี้ยฮะมีมีผลไหมรูปรูปการแต่งตัวอะไรเงี้ยมีไหมฮะ
ก็มีอะค่ะ มีค่ะ มีมากด้วยค่ะ ถ้า เออ แบบชอบที่เขาแต่งตัวสวยด้วยอะค่ะ